มาดูกันที่ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าโจรแสบนะคะ มีการย่องเบาอาศัยจังหวะคือตากับยายไม่อยู่บ้านค่ะ คุณตากับคุณยายเขานะคะ คือต้องบอกว่าอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งคือเขาไปเฝ้าร้านขายของนะ แล้วคราวนี้โจรคนนี้เข้าอาศัยที่จังหวะตากับยายไม่อยู่บ้าน เข้าไปขโมยของภายในบ้านค่ะ ทรัพย์สินภายในบ้านก็ได้ไป เงินสดก็ได้ไปโน้ตบุ๊กก็ได้ไป มือดีจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะมาดูกันค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 สิงหาเมื่อวานนี้นะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่ 176 บ้านหนองต่อนะคะ หมู่ที่ 3 ตำบลนาคา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ผู้สื่อข่าวเองค่ะ ได้มีการรับแจ้งนะคะ ว่ามีคนร้ายบุกบ้านกลางวันแสกๆ แถมมีการงัดหน้าต่าง แล้วก็มีการเข้าไปขโมยทรัพย์สินพร้อมจำนวนเงินสดเนี่ยจำนวนหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าบ้านหลังดังกล่าว มีแค่คุณตาบัวลีมาสีอายุ 70 ปี และคุณยายนางเฉลิมนะคะ มาสีอายุ 74 ปี อยู่กันแค่สองตายายค่ะ นะคะ อยู่กันแค่สองตายายแล้วคนร้ายเนี่ยมันชายช่วงจังหวะคือกลางวันที่ไม่มีคนอยู่บ้านนั่นแหละนะ เข้าไปขโมยของเข้าไปขโมยทรัพย์สินค่ะ คนร้ายมันอาศัยจังหวะคือคนมันไม่อยู่กลางวันน่ะ พอคิดว่าไม่บ้านเอ๊ะคงไม่มีใครเห็นแหละ มันก็มีการปีนรั้วเข้าทางประตูตรงหน้าคอกวัวค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาบริเวณบ้านก็คือฝั่งซ้าย แล้วก็มีการใช้อุปกรณ์ที่เขาเตรียมมานายคนร้ายเตรียมมา งัดแง่หน้าต่างบ้านปีนเข้าไปในบ้านเขาไปงัดในตู้เสื้อผ้างัดทุกอย่างค่ะผู้ชมคะ คือต้องบอกภายในบ้านเนี่ยเละหมดเลยสภาพบ้าน ไม่ว่าจะเป็นในตู้เสื้อผ้าปลายเตียงนอนต่างๆ คือมันค้นหมดเลย ได้ทั้งเงินสดไปค่ะจำนวน 4,000 บาท ต่อมาค่ะ ขึ้นไปบริเวณชั้น 2 ค่ะ ได้โน้ตบุ๊กไปอีก 2 เครื่อง แต่ว่าไม่ทราบนะคะว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ จากนั้นคนร้ายค่ะ ได้มีการเข้าไปห้องหลานชาย ส่วนหลานชายเอนะคะ อาศัยอยู่ภายในตัวเมืองขอนแก่นนะคะพอมันเข้าไปในห้องหลานชาย เข้าไปขโมยเงินหลานชาย 700 บาท พร้อมโน้ตบุ๊กอีก 1 เครื่อง อ่ะคุณผู้ชม สรุปแล้วค่ะ ได้โน้ตบุ๊กไปทั้งหมด 3 เครื่อง เงินสด 4,700 บาทนะ คือคุณยายเนี่ยบอกว่าคนร้ายเนี่ย เข้ามาจังหวะตอนกับตากับยายเนี่ยไม่อยู่บ้าน คือตากับยายไปเฝ้าร้านขายของกันอยู่อีกบ้านหลังนึง แล้วก็ได้มีการล็อกประตูบ้านเนี่ยถามว่าล็อกไว้เป็นอย่างดีไหมล็อกไว้เป็นอย่างดีค่ะ คุณยายคะต่อล็อกเป็นอย่างดีคนร้ายมันจะเอามันก็เอาค่ะ คุณยาย หลังจากนั้นค่ะช่วงเที่ยงคุณยายเนี่ยเขากลับมาบ้าน เพื่อที่จะมาอาบน้ำก็ปรากฏว่าข้าวของคุณยายเนี่ยพังเสียหาย ตู้เสื้อผ้าก็ถูกงัดเงินสดก็หายไปนะคะ เงินสดก็หายไป คุณยายเองก็ได้มีการโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ให้ตำรวจมาที่บ้านนะคะ เบื้องต้นเองตำรวจนะคะก็ได้มีการถอดกระจกไปหนึ่งบาน เนื่องจากว่ามีรอยนิ้วมือของคนร้ายค่ะ ที่มาขโมยของนะคะ แล้วก็ได้มีการแนะนำให้คุณยายไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูธรมัญจาคีรีนะคะตำรวจเองเขาก็จะได้มีการเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด เพราะว่าเนื่องจากหมู่บ้านใกล้เคียงเนี่ย ก็โดนคนร้ายบุกบ้านพร้อมกับมีการลือข้าวของกระจัดกระจายเช่นกัน ก็คิดว่าน่าจะเป็นคนร้ายเนี่ยรายเดียวกันนะคะเขาน่าจะขับรถเนี่ย มาดูลาดราวก่อน ว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่ไหมบ้านหลังนี้อยู่ตอนกี่โมง เหมือนเขามาเฝ้าดูตลอดเวลาคุณผู้ชมคะเหมือนเขารู้เลยว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ บ้านหลังนี้เขาอยู่ช่วงเวลาไหน มันก็ประจวบเหมาะอาศัยจังหวะนี้แหละค่ะ แหมเข้าไปค้นของภายในบ้านของคุณยาย ได้โน้ตบุ๊กไปซะ ได้เงินสดไปอีก นะคะ ก็วอนให้ตำรวจนะคะ เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด ถ้าปล่อยไว้ช้ากว่านี้ แหมไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนที่อยู่ข้างๆกันจะโดนอีกบ้าง แล้วไม่รู้ว่าณตอนนี้คนร้ายเป็นหน้าตายังไงเผื่อมันอยู่ใกล้ๆเรา แต่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ ก็ขอให้ตำรวจนะคะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดด้วยนะคะ